เกตกันไหมครับว่าในรถเบนซ์หลายๆรุ่นเนี่ย จะมีไอ้ฝารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยอยู่ใต้บริเวณไฟหน้า คันสปอร์ตนั้นก็มีเห็นไหมครับ รู้ไหมครับว่าฝานี้คืออะไร ข้างในฝาเนี้ยมันจะเป็นก้าน ฉีดน้ำล้างไฟหน้า ก้านมันจะฝังอยู่ข้างในนี้ครับ มันเอาไว้ในกรณีที่ว่าเกิดไฟหน้าเราเนี่ยมันสกปรกมากๆเราไม่ต้องมาเช็ด เราใช้วิธีกดสวิตช์แล้วให้ก้านเนี่ยมันยื่นออกมาแล้วอัดน้ำแรงดันสูงเข้าไปที่โคมไฟหน้าเพื่อที่จะชะล้างความสะอาด แล้วเราจะให้มันทำงานได้ยังไง เชิญครับ วิธีการที่ให้มันทำงานนะครับ ก็คือเรา ก็กด สวิตช์เพื่อที่จะ ล้างกระจกธรรมดา แต่สังเกตว่าก้านข้างหน้าเนี่ยยังไม่ทำงาน เพราะมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราต้องเปิดไฟหน้าซะก่อนนะครับ เปิดไฟหน้า แล้วก็กดสวิตช์ล้างกระจก ก้านที่ว่าจะยื่นออกมา ลองไปดูข้างหน้า